Good morning ทุกคน วันนี้เช้านี้แบบว่าเมฆมันครึมๆนิดนึง แต่ว่ามีแสงตอนเช้าออกมาตรงนั้นนิดนึงสวยดีนะ แล้วก็เนื่องจากมันมืดในเกอร์มันไม่ค่อยมีแสง ก็เลยจะมานั่งแต่งหน้าข้างนอก ตรงศาลาตรงนี้ เราได้มีแสงธรรมชาติสักหน่อย ระหว่างแต่งหน้าเราก็จะบอกแผนของวันนี้ไปด้วยเลยละกันนะทุกคน ก็คือวันเนี้ย คือเราจะไม่ได้ไปเที่ยวอะไรขนาดนั้น คือเหมือนหลักๆอะวันนี้เราจะต้องเดินทางไกล ไกด์บอกว่าการเดินทางวันเนี้ยมันจะแบบเหมือนแบบเด้งดึงเด้งดึงมากเลยอะเพราะว่า <laughs> ทางมันค่อนข้างยาก เตรียมใจกันมาให้พร้อม เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยมันจะเหนื่อยมาก แม้ว่าแค่นั่งอยู่ในรถก็ตามอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไฮไลท์ของวันเนี้ยก็คือจะมี2จุด ก็คือจุดแรกจะเป็นจุดที่จะไปดูจุดที่เขาเจอฟอสซิลกันสมัยก่อน ก็เลยเดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นยังไง แล้วเขาบอกว่าเหมือนจะเป็นที่แรกมั้งที่เขาเจอไข่ของไดโนเสาร์ที่ยังไม่ฟักอ่ะ ไม่รู้จะได้เห็นไข่หรือเปล่า แล้วก็ที่ที่2ก็คือเป็นวัดที่เหมือนแบบ เคยโดนทำลายมาก่อนครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาก็เหมือนแบบต่อเติม แล้วก็เหมือนแบบทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าหลักๆของวันเนี้ยคือมันคือการเดินทางซะมากกว่า ก็คล้ายๆกับที่วันอื่นจริงๆมันก็เดินทางเยอะนะ แต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้กับพรุ่งเนี้ยมันจะเป็นวันที่เดินทางแบบ เยอะแบบเยอะจริงๆเลยงั้นนะ อยากให้เตรียมตัวเตรียมใจนิดนึง เพราะว่าขนาดคนขับยังต้อง เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆ ต้องมีสติมากๆเลยงั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้ แล้วเราก็จะไปนอนอีกที่หนึ่ง แต่ว่าจำชื่อไม่ได้อีกแล้วอะคือชื่อเมืองอะไรที่นี่มันยากเข้าใจยากมากเลย มันจำยากมากเลย มันพูดยากด้วยทุกคน ไม่รู้จะเอาไหนก่อน พูดก็ไม่ได้ จำก็ไม่ได้ ไม่รู้ได้อยู่ส่วนไหน รู้แค่ว่ามันอยู่บริเวณโกบิอะทุกคน เพราะว่าทัวร์มันคือทัวร์ในโกบิ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง โอเคทุกคน หลังจากขับรถมาเนิ่นนานแล้วก็จะมีการพักเล็กน้อย Like, can you come to the camera? He's our drivers. He drives so good. Guy, guy.
Like really good. He have a lot of focus. So good. อากาศหนาวนิดนึงเพราะว่าฝนมันลงแล้วมันเปียกๆอะทุกคน แต่ว่ามันดีมากเลย แต่ต้องมาหลบลมตรงหลังรถ เพราะว่าลมแรง <laughs> เอาจริงปะคือเหมือนไกด์อะเขาบอกว่าให้เราอะเหมือนแบบเตรียมใจนิดนึง เพราะว่าถนนมันจะแบบ bumping แบบกระโดดกระแทกอะเออ แต่ว่าเราอะก็หลับได้ในรถ <laughs> งงมากเลย คือแบบว่า get feel ไหมว่ามันเหมือนแบบรถมันก็จะสั่นใช่ไหม แล้วมันเหมือนแบบเก้าอี้นวดอะทุกคน แล้วเราก็นอนแล้วก็สบายมากเลย <laughs> คือหลับได้ไงก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ดีแหละ <laughs> เดี๋ยวเรายังต้องขับอีกไกล ก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็มาหยุดอยู่ที่เป็นแบบเป็นเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งเพื่อที่จะมากินข้าวกลางวัน ซึ่งจริงๆ ตอนเนี้ยมันเพิ่ง 11 โมงเองอะทุกคน แต่ว่ากินข้าวกลางวันแหละ เพราะว่าเหมือนเราน่าจะเริ่มออกเดินทางเร็วตั้งแต่ตอนเช้าเราออกตอน 7 โมงครึ่ง ก็เลยน่าจะมาเร็วกว่ากำหนดนิดหน่อยก็เลยไม่เป็นไรก็กินเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องขับรถไปต่อ แล้วก็แค่นั้นแหละ เพราะว่าไม่มีอะไรวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งรถอย่างเดียว โอเค ก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณที่ที่เขาอะทำเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเขาเจอฟอสซิลกันแล้วทุกคน มันคือฟอสซิลของไดโนเสาร์ทุกคนคิดดูเด้ บ้าบอมาก ไม่แน่นะไอหินพวกเนี้ยที่เราเห็นอยู่ตามพื้นเนี่ย จริงๆแล้วอะมันก็คือกระดูกของไดโนเสาร์ที่โดนลาวาทับ แล้วมันก็เลยเปลี่ยนสสารกลายเป็นหินอะไรแบบเนี้ยอะเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เราก็จะขับรถตรงเข้าไปข้างใน เพื่อที่เราจะไปหาฟอสซิลกัน ไปหาไข่ฟอสซิล โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคทุกคน คือเมื่อกี้
Expedition
เราไป ดู
in the winter they can
คลิปมาแหละ ที่เป็น
tunnel
ประมาณ 10 กว่านาที คือมันเป็นเรื่องราวที่เหมือนประมาณว่าแบบโอเค คนอเมริกาเขามาหาฟอสซิลกันที่นี่อะไรเงี้ย เป็นเรื่องราวของเขานิดหน่อย แล้วก็สิ่งที่เขาเจอแบบว่าเจอลมแรง เจอนู่นเจอนี่ มีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาบอกว่าที่เนี่ย ที่มองโกเลียเป็นที่แรกของโลกที่เขาอะเจอไข่ของฟอสซิล ตอนแรกเหมือนแบบใบแรกที่เขาเจอมันเป็นแบบพังแบบมันแตกอะไรเงี้ยนะ แล้วทีนี้พอเขาดูบริเวณนั้นเรื่อยๆ เขาก็หาเจอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันมีบางอันที่มันสมบูรณ์มากเลย แล้วก็เขาบอกว่าทะเลทรายโกบีเนี่ย เป็นเหมือนแบบประเทศที่เจอฟอสซิลเยอะมากๆ เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะหาฟอสซิลของช้างแมมมอสได้10,000กว่าตัว แล้วก็อะไรอีก 8,000 แล้วก็อีก 2,000 เนี่ยจำไม่ได้แหละ แต่ก็คือถือว่าเยอะมากทุกคน แต่เหมือนว่าฟอสซิลทั้งหมดอะจะถูกขนไปที่ พิพิธภัณฑ์ที่นิวยอร์กมั้ง
Yeah, the hips are long.
ไม่รู้เหมือนกัน คือประเด็นอะวิดีโอมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะแล้วมันใช้คำแบบยากนิดนึงอะฟังไม่รู้เรื่อง
People finding like small fossils here.
อือฮึ
I've heard, but I never found it.
Oh.
I mean, I didn't try.
Like, I mean the tourists?
No, like yeah, tourists and guides.
Yeah.
But that's what I heard.
Okay. Actually, I think maybe this rock <laughs> might be.
No, <laughs>
<laughs> I mean, who knows, you know? อันนี้ไม่ใช่ฟอสซิลอะทุกคน
Really
ทำไมมันถึงจะไม่ใช่แล้วมันอาจจะใช่ก็ได้นะ
Should have replied back.
ใช่ปะ
You're gonna do it again?
โยนแถวนี้ได้ไหมเนี่ยเขาจะหาว่าเราทำลายสถานที่อะปะเนี่ย
I'm gonna do it again. Yahoo!
<laughs> ดูสิทุกคน จริงๆอ่ะเราอาจจะต้องใช้สายตาสอดส่องนิดนึงว่าเฮ้ย อันนี้มันฟอสซิลอะเปล่าวะแก มันอาจจะเป็นหนึ่งส่วนของกระดูกอะไรงี้อะเปล่าอะเปล่าอุ้ยลมแรงนิดนึงนะทุกคนไม่ได้เอาไมค์มา แต่กำลังคิดว่าสมมติถ้าเราสามารถหาเจอเนี่ย ไอกระดูกชิ้นนั้นอะมันจะเป็นของใคร Uncle, I have a question. If of course I may not, but maybe if I found some bone or fossil, will that bone will be mine or will be
I mean, if you can pass the border control.
I mean, I won't carry on to the plane. I will just put it in my luggage.
I mean, yeah, so if you can,
<laughs> But it's criminal, right?
get past, the border control.
<laughs> Oh, it might be an egg.
No, it's just a stone. Come on now.
Oh, okay.
<laughs> I don't want to spoil your
<laughs>
enthusiasm, but you know.
Oh, guys, look at this view. So crazy.
It's dangerous to stand on the arch, right?
Yeah, like,
It's easy to collapse.
yeah, look.
Do you see?
No, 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 no.
Oh.
See?
<laughs>
There you go.
Huh.
You have to be careful, eh?
Yeah.
All mud.
Yeah, it's
ทุกคนดูส
mud is there.
ิ มันก็สวยดีนะ
Smaller than Gocha.
ทุกคนลืมบอก คือจริงๆแล้วเนี่ย คือที่บอกว่าแบบที่เนี่ยเขาเจอฟอสซิลหลายอย่างมากใช่ปะ แต่มันมีอยู่ เซตหนึ่ง ไดโนเสาร์2,000ที่ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอะแต่มันตัวหนึ่งมันเป็นกินเนื้อกับอีกตัวหนึ่งกินสัตว์ใช่ปะ แล้วเหมือนมันกำลังแบบสู้กันอยู่ มันกำลังกัดกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันเกิด ภัยพิบัติที่ทำให้มันตายทันทีอะไรเงี้ยนะ แล้วตอนที่เขาเจอฟอสซิลอะ คือโครงกระดูกอะมันยังอยู่แบบนั้นอยู่อะจนแบบเขาอะทำเป็นเหมือนรูปปั้นตรงหน้าทางเข้าอะเดี๋ยวเราจะแปะรูปขึ้นให้ดูคือเหมือนแบบว่าเขาเจอกระดูกแล้วอยู่ท่านั้นเลยอะโคตรเจ๋ง เจ๋งโคตร แต่จริงๆที่เนี่ยมันก็สวยนะ คือถ้าไม่ได้มีจุดขายเรื่องฟอสซิลอะก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย ก็เป็นสถานที่ที่สวยดี แล้วก็เดินง่ายด้วย เดินง่ายกว่าที่อื่น ประมาณนั้นทุกคน แค่นี้แหละ ไปแล้ว เหนื่อย ทุกคนน่าโศมมาก <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะเที่ยวเป็นสถานที่ที่2แล้วก็คือเป็นวัดนะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือวัดเขาบอกว่าวัดที่เนี่ยเคยเป็นวัดที่เหมือนแบบเคยถูกทำลายมาก่อน คือที่เนี่ยเขาทำนับถือศาสนาพุทธใช่ป่ะ แต่ว่าสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เหมือนเขามีแบบศาสนาของเขาเองอะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วพอศาสนาพุทธเข้ามา ศาสนาเก่าที่แต่เดิมอ่ะที่เขาอยู่อะไรเงี้ย เขาก็แบบไม่ค่อยพอใจ เขาก็เลยเหมือนแบบทำลายวัดกันอะไรเงี้ยนะ แต่เขาบอกว่าวัดที่เนี่ยเป็นวัดที่เหมือนแบบสำหรับการทำสมาธิโดยเฉพาะ เพราะว่ามันตั้งอยู่แบบปลีกวิเวกมากค่ะทุกคน ก็ดูจากสภาพที่เราขับรถมา100กว่าโลอ่ะ คือตลอดทางไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน เขาน่าจะต่อเติมใหม่แล้วนะ แต่ว่าให้รู้เอาไว้ว่ามันเป็นวัดที่เคยโดนทำลายมาก่อน
Imprisoned around 1936 to 1937.
นี่ทุกคนเห็นซากปรักหักพังไหม
Transportation.
มันก็คือซากที่โดนทำลาย
Most of them are in Hermitage Museum.
นี่โห เต็มไปหมดเลย เนี่ยตรงเนี้ยมียาวไปจนถึงตรงนู้นเลยนะ พังหมด แต่อย่างพวกนี้ นี่เห็นที่เป็นอาคารเนี่ย พอเป็นอันไหนที่มันเป็นอาคารสมบูรณ์เนี่ยก็คือเขา renovate นะทุกคนไม่ใช่ unoriginal
No photos or paintings
เพราะ ว่า
before this
คิดว่าเหมือนพวกไอ original one เนี่ยมันไม่เหลือแหละ
I didn't see any.
แล้วก็เมื่อกี้ไกด์บอกมาว่าช่วงตอนนั้นนะ ที่วัดโดนทำลายอ่ะ
I mean this one, and
มีพ
use the
ระ
previous
ประมาณ
bricks
200 องค์
and use this one.
โดนฆ่า
And there's a museum over there.
นั่นแหละ น่ากลัวเนาะ
We're gonna check it out.
Ah.
และนี่ก็คือวัด
Perch, like they could find.
นี่ก็คือวัด
You just put it back in there.
ที่เขา renovate ไม่ได้ทำสีซะสวยเชียวสีแดงฉ่ำๆนี่ทุกคนอันนี้คือวัดที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้แล้วบาร์ข้างๆใช่ปะทุกคนเห็นปะก็จะมีอาคารตรงนู้นอยู่ข้างบนแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นซากปรักหักพังของวัดหมดเลยโหเหลืออยู่แค่เนี้ยมองไม่เห็นเป็นรูปเลยแล้วก็เนี่ยยาวไปจนถึงตรงนู้นจริงๆอันนี้เกอร์นี่เขาน่าจะมาตั้งไม่ใช่อัน original นะแต่ข้างหลังเกอร์เนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นเหมือนแบบเหมือนอาคารสูงๆที่เหมือนสมัยก่อนเขามีไว้ไอ้นี่มั้งเหมือนแบบดูเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเงี้ยนะเพราะว่าถ้าทุกคนมองดีๆตรงนั้นน่ะเห็นไหมมันจะมีแม่น้ำอยู่ทุกคนคือเหมือนเป็นสถานที่ตั้งที่ค่อนข้างปลอดภัยด้วยเพราะอย่างเช่นสมมติถ้าใครจะมาทำลายอะไรเงี้ยเขาก็ต้องผ่านแม่น้ำมาก่อนแล้วอาคารนี้ก็เอาไว้สอดส่องมั้งไม่แน่ใจอะทุกคนแต่ก็ประมาณนั้นแหละแต่ก็สุดท้ายก็โดนทำลายอยู่ดีเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไป museum คือเป็น
Yeah, in Kharkhorin. So that one's like,
museum ของ
I think we saw like
บริเวณวัดแถวนี้แหละแล้ว
the big one.
ก็
What color is it, right?
จริงๆด้านหน้าประตูวัด
It's not in the palace.
ที่เราผ่านมา
Some
อาคารเมื่อกี้เขาจะมีเป็น
three big
เหมือนรูปพระพุทธรูปสลักอยู่บนหิน
those are for like, so
แล้วเราก็ถามเขาว่าอันนั้นมันเป็นแบบ original one เลยหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่คือเขาว่าเจอรูปเนี้ยอยู่จากแบบซากปรักหักพังอ่ะคือเขาเจอขึ้นมาแล้วเขาก็เอามาตั้งไว้ให้ดู
One pot is for 1,000 monks.
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู และนี่ก็คือ museum
These are the items that were found
Yeah.
from the ruins
Oh, here.
after it got destroyed. Huh?
Uh-huh.
What is this for?
Yeah, this is where we make fermented mare's milk and fermented camel's milk.
So you put a little bit of already made fermented mare's milk or camel's milk,
And you อือฮึ
and then you put milk,
อือฮึ
and then you pound it, yeah, and then
Ah,
you make a lot of milk.
I see.
I mean fermented milk.
But this is like animal skin, right?
Mm-hmm.
Oh.
Үхрийн шир гэдэг үү те? Yeah. Cow skin.
Ah, okay. ทุกคนเห็นอันนี้ปะอันเนี้ยคือชาม เป็นแก้วใส่น้ำ
Энэ жижигүүдийг юу гэдэг лээ?
ทำจากกะโหลกมนุษย์
Соврог. Аа, жижигхэн сугаргууд юм.
น่ากลัวมากเลย อ่ะ
Аа, тийм биш. Энэ чулуугаар хийсэн юм.
เฮ้ยขนลุก
Үгүй. Шавар одоо тоос.
ขนลุก แบบใช้กะโหลก
Аа, энэ тоос биш л адилхан.
มนุษย์เลยเหรอ
Аа,
Cow.
Cow.
Guys, this is fossils.
My brother.
Like it turned to stone already.
It is dragon.
Dragon.
Yeah.
Guys, I'm touching it. I'm really touching it. Oh my god.
And pots.
Hello.
I think every, like our grandmas and grandpa.
คือจะบอกว่าที่เนี่ยมันเพิ่งผ่านมาแค่200ปีเองนะ แต่ว่าทุกคนเห็นสิ่งที่อยู่ใน museum ที่เราไปโชว์ใช่ปะแบบมันเหมือนอยู่คนละยุคกันเลยเนาะ
But sometimes stupas were used as a
เหมือนอยู่กันคนละโลกแล้วนึกสภาพดิว่าแค่มันแค่200ปีอะก่อนหน้าเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ยเคยมีพระ
ribbon.
กว่าแบบเป็นพันองค์อะแต่ตอนเนี้ยไม่มีเหลืออยู่เลย
Yeah.
คือบางส่วนก็คงหนีไปมั้ง
Take it
แล้วก็ที่บอก 200องค์ตาย
to represent the blue sky. And this, we even today, this is like, for example, if a groom is asking for a wife
Yeah.
from a family,
Yeah.
they would put this on their hand.
Yeah.
And on the right hand, they would put milk inside a silver cup. On the other hand, they would put like some offering, and they would like ask, oh, please, give your daughter to us, like to our boy.
Uh-huh.
อ่า
And the father wouldn't take it like at first.
อือฮึ
Then they give them like drinks,
อือฮึ
like it's just a way of tradition.
Uh-huh.
Like the dad, even though like that the dad says no,
อือฮึ
I mean, if the groom and the bride wants to marry, we'll get married. But it's like they're asking for their blessing.
Ah.
So if
What about white one?
I think it also has some meaning, but I don't know the actual meaning.
Mm. Mm.
There's white one, there's yellow one, the blue one,
I see.
or the green ones. Yeah.
Mm.
I see.
For some people, because it's religious, they like tie it around like certain trees
Mm. Oh.
to, yeah, like to show respect. But Like, naturally it's basically killing the tree, right? So people were like kind of pushing on that agenda. Don't do that.
I see.
If you really love, if you're really religious, you shouldn't be messing around the tree.
In Thailand, I think we do that a lot.
Yes.
Mm. With ribbons like this?
It's like, yeah, we have like a, we call it like tree color of fabric, a bit of ribbon, and you tie it on a tree, <laughs> and basically you ask for the lottery.
Oh. Mm-hmm. Uh-huh. Ah, lottery.
Yeah, lottery. You know, you want to get rich, so you ask for the lottery.
So that's like basically for good luck in a lottery?
No, they just want the lottery, not really about the good luck. ผ้าสามสีอะทุกคน ว้าว
That's a view, right?
Imagine เฮ้ยทุกคนนึกสภาพดิ ถ้ารวมวัดบริเวณนี้ทั้งหมด How many temple do you say like
28, including the complex in the front,
yeah yeah
the south.
คือถ้ารวมจะตั้งแต่ฝั่งนี้ไปจนถึงฝั่ง นู้นอะ
There's also more ruins here.
ก่อนหน้าเนี่ยเขามี 27 วัดอะทุกคน แต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว 200 ปี 200 ปีเองทุกคน มันไม่นานเลยนะ ไกด์บอกว่าจริงๆอ่ะ เหมือนสถานที่ตั้งของที่เนี่ยมันดูดีมาก ถ้าเขาสามารถที่จะปกป้องตัวเองกันได้อะเพราะว่านึกสภาพนะ สถานที่มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นเขาหุบเขาข้างบนก็เป็นเขาสูง ก็แบบถ้าเหมือนถ้าจะขึ้นมาทางนี้ก็ยากใช่ปะแล้วระหว่างทางมาตรงนู้นอ่ะ มันก็จะแบบ มันไม่ใช่ทางที่แบบเข้ามาได้ง่ายๆอ่ะทุกคน และแถมยังมีแม่น้ำตรงนี้อีกอ่ะ ไกด์บอกว่าถ้าจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นนะคะ สามารถปกป้องตัวเองได้อ่ะ ที่ตั้งตรงเนี้ยควรจะเป็นที่ตั้งที่แบบดูจะแข็งแกร่งมากๆแต่ว่านั่นแหละ ตามนั้นทุกคน เขาเดินวนรอบ เพื่อที่เราจะได้โชคดี เดินวน3รอบ แต่ละรอบก็โยนหินเข้าไปด้วย
On the monk, they were like more
เพื่อที่จะให้เดินทางปลอดภัยหรือว่าขอพรอะไรแบบนั้นอะ
they had more authority.
แต่หลักๆก็คือให้เดินทางปลอดภัยทุกคน
And the rest they disappeared or
ประมาณนั้นแหละทุกคน
there you
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแคมป์ของเราแล้ว ตัดภาพวาร์ปมาจากวัด แล้วก็คืออันนี้ก็คือสภาพแคมป์เกอร์แคมป์ของเราทุกคน ซึ่งปกติก่อนหน้าเนี้ยมันจะมี2ที่แรกเนี่ยมี5เตียง แล้วก็ที่เมื่อคืนเนี่ยมี4เตียง แต่ว่าที่คืนเนี้ยมี2เตียงพอดี2คนเลยทุกคน แต่ประเด็นคือในเกอร์อะมันมีกลิ่นขี้วัวหึ่มเลยอะก็ไม่รู้อะไรยังไง ข้างนอกกลิ่นดีกว่าเยอะเลยทุกคนอุ้ยกล้องในกล้องสว่างมาก ขอปรับก่อน ทุกคนแต่บรรยากาศที่นี่คือดีมากเลยนะ ดูสิ มันแบบโคตรจะธรรมชาติ มันแบบ มันดูมีอะไร มีอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร คิดว่าวันนี้ก็คงไม่มีแล้วละกินข้าวแล้วก็อาบน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็พักผ่อน ประมาณนี้ทุกคนหมดแค่นี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราขับรถกันนานมาก อย่างที่ ถ่ายให้ดูไปที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้มันก็คือจะแบบกระด้งกระด้งกระด้งตลอดเวลา ก็เลย ประมาณนั้นแหละทุกคน วันนี้ก็คงพักผ่อน เพราะว่าไม่ได้ว่าเที่ยวเหนื่อยนะ แต่ว่าการนั่งรถเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อย มันเมื่อยตัวอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินอาหารเย็นกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย